สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องลุงแอร์บ้านนา วันนี้ลุงแอร์บ้านนากี่พามาตกปลาอีกแล้วครับผม มาตกปลายอน ครับ เหยื่อมื้อนี้ก็ใส่เป็นเหยื่อ เดี๋ยวนะ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้เป็นเหยื่อหมักคือเก่าครับ สูตรเฮ็ดเองครับสูตรทำเอง ครับเห็นบ่ครับเหยื่อ นี่ครับ ลองสิล่ะ ครับ เหยื่อหมักเหมือนเดิม ลองติดตามกันเบิ่งครับว่า มื้อนี้ลุงแอร์บ้านนาจะหมานบ่ ค่อยติดตามค่อยชมกันครับผม ครับ โอ้ติดครับ โอ้ติดหิน โอ้ วัดบ่ทันครับผมตัวแรก บ่ทันติดหิน บ่ฮู้ว่าสายเบ็ดจะขาดบ่ โอ้สายเบ็ดขาดครับผม ติดหิน เห็นอยู่เนาะครับเนาะสายเบ็ดขาดเดี๋ยวยักเบ็ดไปก่อนครับผม ยักเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เหยื่อเรียบร้อยรอชมกันต่อครับ รอชมกันต่อครับ เอาละครับ มาแล้วครับมาแล้วต้น มาแล้วครับ มาเบิ่งกัน ว่าเป็นปลาหยัง มาแล้วครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่ บ่ครับ เห็นอยู่เนาะ เนาะ ครับมาเบิ่งกันครับ เห็นบ่ครับ ปลาตัวแรก ครับปลา ครับ บ้านผมเอิ้นว่าปลาย้อนหลังเขียวนะครับ ไส้ก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็พอดี ครับ กินเหยื่อหมัก สูตร ทำเอง ครับผม ครับใส่ถุงไว้ละ เห็นเนาะครับเนาะ ชมกันต่อครับ ชมกันต่อครับผม ชมกันต่อ แล้วจะมาน อีกบ่ เอามาแล้วครับ มาแล้ว ตัวที่สองเปิดคลิปครับ เบิ่งกันว่าตัวน้อยตัวใหญ่ มาครับ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ เนาะที่สองครับผม เป็นย้อน ปลาย้อนคือเก่าครับ ตัวที่สองครับผม ตามกันต่อครับ เห็นไหมครับ ปลาย้อน ตัวที่สองครับผม เห็นเนาะครับเนาะ โอเคติดตามมาต่อครับ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวที่สามครับ ตัวที่สามเปิดคลิปนะครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ตัวที่สามเปิดคลิป เห็นเนาะ ครับ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ ครับ ไปย้อนคือเก่าครับ <coughs> มีหลายท่านที่ถามมานะครับว่า ปลาแม่น้ำโขงมีกี่ชนิดครับ อันนี้ผมก็ตอบบ่ได้นะครับ เพราะว่า ในแม่น้ำโขงนี่ผมก็บ่รู้กัน แต่ว่าที่ผมรู้ๆนี่ ส่วนตัวผมแล้วคิดว่ามันมีหลายชนิด แต่ว่าที่ผมรู้ๆก็มี รู้บ่กี่ชนิดครับผม ก็เลย เอาเป็นว่า ติดตามชมในคลิปนะครับ เพราะว่าไปตกปลาหยังไปซิดปลาหยังเดี๋ยว ผมจะแนะนำปลาให้ ที่เท่าที่ผมรู้จักนะครับผม คอยติดตามชมนะครับ นี่ครับตัวที่สาม ตัวที่สามเปิดคลิปครับผม ไปย้อนครับสวยๆ โอเคครับ รอเบิ่งต่อไปครับผม ครับพันเหยื่อเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ติดตามชมต่อครับผม ว่าจะหมาน หลายบ่มื้อนี้ โอ้หลังจาก ได้ปลามา3ตัวกับก่อนเปิดคลิปอีก2ตัว ปลาบ่กินเบ็ดอีกเลยครับผม ต้องได้ย้ายหม่องแล้วครับ เดี๋ยวย้ายหม่องไปเบิ่งหม่อง ใหม่ครับ ไปนู้นครับผม จะย้ายไป ที่ร่มๆแถวนั้นครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมครับผม โอเคครับ ครับว่าจะย้ายหม่องครับ เอามาแล้วครับผม ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ครับ ได้มาแล้วครับผม เห็นไหมครับ ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ครับ เห็นเนาะครับเนาะ นั่งต่อครับนั่งต่อสักพัก โอเคครับผมปลดปลาก่อน โอ้ย หมาน ครับ ใส่บ่ใหญ่เป็นไดครับผม เห็นเนาะครับเนาะ ตามมึงครับ คอยรับชมครับผม ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับหมานหมานหมาน อีกตัวหนึ่งแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นอยู่เนาะ อีกหนึ่งตัว ตัวงามๆครับผมตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นเนาะ เห็นเนาะ
ได้ตัวแล้วครับ
ขึ้นกิน ได้บ่ได้บ่
ปลาย้อนไผ่
บ่
อันนี้ยังไง
อ๋อหัวก็เข้าปลาหัวก็เข้า
เอานี้ครับ
ครับหมานหมานหมานครับผม เห็นอยู่เนาะครับเนาะโอเคครับผม ครับมีเซียนตกปลา มานำกันครับเซียนตกปลาย้อน ครับเห็นอยู่เนาะครับผม เห็นอยู่เนาะครับเดินไปพุ่น เซียนตกปลาย้อน เพิ่นได้หลายเติบอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นใส่เพิ่นหาเมาได้ใส่เหยื่อเมา กิน เพิ่นก็หา หม่องไม้นั่งหม่อง ไม้ไม้ครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมของเราต่อไปครับผม นี่บรรยากาศนะครับผมเด้อ อันนั้นฟังเพื่อนบ้านครับผม เห็นเนาะครับเนาะมีรถแมคโคร ตักทรายครับผม ฟังเพื่อนบ้านบ้านเฮานี่แหละ ครับฟัง ครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับเนาะ โอเค ติดตามชมกันต่อไปครับผม ได้อีกตัวหนึงแล้วครับ มาอีกแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวหนึงแล้ว ไม่ปึ้ง ครับ เห็นไหมครับผม เห็นไหมเนาะ ครับ ครับ ตัวนึงสิ ครับ ตามชมกันต่อครับผม ขอปลดปลาก่อนนะครับ ครับ เห็นอยู่แล้วคันเบ็ดนะครับ นี่ก็สวยแล้วครับผม ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ ก็คือจะกลับแล้วครับผม หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวมาสรุปผลปลากันเลยครับว่าเมื่อนี้จากเช้ามาหาเที่ยง จะได้จักตัว คอยติดตามครับผม มาเบิ่งผลสรุปผลปลาของการซิดเบ็ดปลาแม่น้ำโขงมื้อนี้ครับ ซิดปลายอนนะครับผม นี่ครับ คอยเบิ่งเด้อว่าเราจะได้หลายได้หน่อย ครับ ปลาที่ได้มื้อนี้ครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินครับ เอาไปหมกใส่ใบตองแซ่บๆ ปลายอน ปลายอนแม่น้ำโขงครับ เดี๋ยวครับมาเบิ่งนำกัน ครับ ปลาที่ได้มื้อนี้ครับผม พอได้หมกครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้า ก่อนจะจากกันไปก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ ช่องลุงแอร์บ้านนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม